มาแก้ไขนะครับ สายชักโครกนะครับชำรุดนะครับ แล้วก็ลูกค้าหรือว่าใครไม่รู้แหละ ใช้เทปดำพันไว้ ยังไงก็ไม่อยู่ครับ เพราะว่าแรงดันน้ำจากปั๊มน้ำมันเยอะนะครับ น้ำก็ซึมรั่วเต็มก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรครับ ตัดท่อทิ้งไปเลยครับ ตัดท่อทิ้งแล้วก็ทำการเปลี่ยนข้อต่อใหม่ไปเลยนะครับ เคสนี้เจอแจ็คพอตอีกแล้วครับ ถอดข้างล่างอยู่ดีๆ ข้างบนหลุดด้วย เป็นสามทางแบบนี้ครับ ก็ต้องลองวัดดวงกันดูนะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายถูข้างในแล้วก็เดี๋ยวจะทำการต่อข้อต่อใหม่นะครับ ก็น่าจะอยู่นะครับ อัดกาวเข้าไปใหม่เพราะว่ามันหลุดนะครับ ผมดูทรงแล้วกาวมันหลุดครับ มันใส่ไม่แน่นครับ ก็ต้องลองนะครับ ขัดกระดาษทรายให้ใสเลย แล้วก็เราจะต่อเข้าไปใหม่ลงมานะครับ ทีแรกก็ว่าจะคิดจะจบง่ายๆ แล้วไม่จบนะครับ ข้างบนหลุดก็ต้องวัดดวงทำไปเลย ถ้ามันไม่หายก็ต้องเสนอลูกค้าทำจุดนี้ใหม่ครับ จุดนี้ทะลุออกไปข้างนอกบ้านนู่นเลย ก็ทำการตัดท่อตัดแต่งหน่อยนะครับ ผมจะใช้หินเจียในการตัดนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยครับ ถ้าลืมใส่แว่นตานะครับ อย่าไปมองมันนะครับ ให้หันหน้าไปไกลๆองศาใบมีดนะครับ ที่เราตัดครับ มันจะปลอดภัยนะครับ ขัดกระดาษทรายนะครับ ให้ทั่วบริเวณที่ถึงข้อต่อจะสวมถึงนะครับ ไม่ต้องไปขัดไปลึกนะครับ บริเวณข้อต่อต่อถึงตรงไหน เราก็ขัดให้ถึงตรงนั้นครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ท่อเก่าอะ เราต้องขัดกระดาษทรายครับ เพราะว่ากาวมันจะได้เกาะดีนะครับ ผมจะใส่ข้องอเกลียวนายนะครับ ใส่ลงไปแล้ว ต่อไปเราจะทำการใส่ก๊อกวาล์วนะครับ วาล์วก๊อกแหละ เพื่อจะไว้เปิดปิดสวิตช์สายชักโครกนะครับ ทุกคนเลยนะครับ เวลาจะทากาวอะไรพวกนี้ ถ้าไม่มั่นใจให้หาแว่นตาใส่นะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจครับหาแว่นตามาใส่ครับ กาวพวกนี้อันตรายครับ ถ้ากระเด็นเข้าตาคืองานงอกเลยนะครับ ผมก็จะทากาวประมาณนี้ ระวังด้วย ระวังมันกระเด็นเข้าตานะครับ เวลาไม่ได้ใส่แว่นตา ผมก็หันหน้าไปที่อื่นนะครับ สัมผัสเอา เวลาสวมท่อลงไปนะครับ ให้กดไว้นานๆ แช่ไว้ประมาณนับ 1 ถึง 10 นะครับ ถ้าเรากดต่อเข้าไปเลย เราไม่แช่ไว้ ไม่กดไว้นะครับ มันจะเด้งออกนะครับ เด้งออกแล้วจะทำให้ชิ้นส่วนต่อกันไม่ถึงสนิทนะครับ เราเล็งกาวให้เยอะๆเลยนะครับ ผมจะใส่ไปนะครับ ตรงนี้ข้อต่อตัวเก่าแล้วก็ท่อตัวใหม่นะครับ ขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็นับแช่ 1 ถึง 10 นะครับ หรือประมาณ 20 วิก็ได้นะครับ แช่ไว้นานๆครับ ถ้าเราไม่กดแช่ไว้ มันจะเด้งออกมาครับ ถ้ามันเด้งออกมาแล้วนะครับ แล้วถ้าเราลืมกดอ่ะ ถ้าเราให้มันแห้งไปเลย กาวมันก็จะไม่สนิทนะครับ ท่อมันก็จะไม่สนิท มันก็จะรั่วนะครับเนี่ย ผมจะกดไว้ นับ 1 ถึง 10 หรือว่า 20 ไปเลยให้นานๆนะ ก็ยังไงก็ตรงนี้ก็จะรอให้กาวแห้งนะครับ กาวแห้งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนึง แล้วก็ค่อยเทสน้ำนะครับ ตรงนี้ข้างล่างก็จะเอาไว้ใส่สายเข้าชักโครกนะครับ วาล์วพวกเนี้ยผมจะใส่แล้วหันลงข้างล่างนะครับ ในกรณีที่ผมใส่หันลงข้างล่างแล้วมันยังไม่แน่น ผมก็จะถอดใส่ใหม่ เทปพันเพิ่มเข้าไปอีกหลายๆชั้น พันจนกว่ามันหันลงข้างล่างแล้วมันตึงก็ประมาณนั้นจบได้เลยนะครับ จากนั้นจะต่อสายน้ำดีเข้าใหม่นะครับ ชักโครกบางรุ่นนะครับ จะเป็นหกหุ่นนะ ดูดีๆนะครับ ถ้าเราเจออะ เราไปซื้อฝั่งหนึ่งเข้าชักโครกเป็นหกหุ่น แล้วก็ฝั่งหนึ่งที่ต่อก๊อกน้ำเป็นสี่หุ่นนะครับ ต้องเลือกดูดีๆด้วยนะครับ เมื่อของเก่านะครับ มันไม่มีอะไรยึดนะครับ ผมก็จะเจาะยึดก้ามปูให้สักตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ยึดได้นะครับ ใส่พุกแล้วก็ยึดก้ามปูได้เลย เทคนิคนี้นะครับ จับตาดูดีๆนะครับ ผมจะไม่ใช้สว่านนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจไปเอา ผมก็จะใช้แค่ตัวเดียว ผมก็จะใช้ไขควงครับ ตีเข้าไปเลยครับ ตีให้สนิทเข้าไปอย่างนี้ จากนั้นเราก็สามารถเอามือหมุนต่อได้ครับ อันนี้คืออันเดียวนะครับ ไม่ใช้สว่านก็ได้ เทคนิคนี้ผมได้มาจากรุ่นพี่ที่ช่างไฟนะครับ ทำการเชื่อมต่อสายน้ำดีอีกฝั่งที่เป็นสี่หุ่นนะครับ ใส่กับก๊อกตรงนี้นะครับ เซอร์วิสง่ายเลยครับ อนาคตถ้าสายแตกเราก็แค่เปลี่ยนสายอย่างเดียว มีวาล์วตรงนี้สะดวกสบายนะครับ ในห้องน้ำครับ ไม่ต้องไปปิดน้ำข้างนอก เสร็จแล้วหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมได้ทำการทิ้งไว้ประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงครับ ผมก็จะไปเปิดน้ำที่ปั๊มน้ำครับ ทดสอบดูแล้วไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้ารักกันก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ